เลี้ยงเด็กกำพร้าได้ เจ็ดร้อย คน อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของคุณแม่ลูกสองกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ที่วันเกิดปีนี้ตั้งใจแบ่งปันคืนสิ่งดีๆให้สังคม โดยได้ได้ควงสามีบี้ทันสภาคไปเลี้ยงอาหารเด็กๆที่วัดดอนจันทร์ซึ่งเป็นศูนย์เลี้ยงดูเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสกว่าเกือบเจ็ดร้อยชีวิต และก่อนกลับก็ทำเอากุ๊บกิ๊บถึงกับบอกว่าใจฟูมาก เมื่อเด็กๆบอก bye bye ก่อนกลับและพูดว่าพี่อย่าลืมสัญญานะและกุ๊บกิ๊บก็ได้ตะโกนออกไปว่าพี่ไม่ลืมจ้า หลังจากได้สัญญาว่าจะเลี้ยง เค เอฟ ซี และพิซซ่าขนม และไอศครีมให้น้องๆเด็กๆในครั้งต่อไปสำหรับวันเกิดสุดอบอุ่นในปีนี้ที่กุ๊บกิ๊บได้เขียนเล่าไว้ว่า My Birthday Party ตื่นมาเลี้ยงอาหารเช้าเด็กๆที่วัดดอนจันทร์ ที่นี่เป็นศูนย์เลี้ยงดูเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสกว่าเกือบเจ็ดร้อยชีวิต ทั้งเด็กเล็กอนุบาลจนเด็กโตเด็กๆกินนอน และเรียนที่นี่หลวงพ่อท่านดูแลหมดเลยค่ะ กิ๊บกับบี้เคยได้มีโอกาสทั้งส่งเงินมาช่วยตอนช่วงโควิดแล้ว ช่วงนั้นเด็กๆลำบากมาก ถ้ามีคนมาบริจาคเด็กๆก็จะได้ทานเนื้อสัตว์ที่มากกว่าปกติหน่อย ถ้าไม่มีใครมาก็ต้องช่วยกันประหยัดหน่อย และกิ๊บเคยมาเลี้ยงอาหารเด็กๆถึงที่วัดแล้ว ด้วยแต่ยังไม่เคยมีโอกาสมาเนื่องในวันเกิด ซึ่งครั้งนี้เลยตั้งใจว่าไม่อยากจัดวันเกิดอะไรอยากมาเลี้ยงกับเด็กๆมากกว่าเพราะว่าตั้งใจไว้แล้ว ตั้งแต่ต้นปีคือปีนี้แค่คิดและตั้งมั่นกับตัวเองว่าที่ผ่านมาเราได้รับความรักและอะไรดีๆมากมาย จากคนรอบข้างจากคนอื่น จากสังคมมาอย่างมากมายเหลือเกินในปีนี้ก็เลย ยิ่งอยากตั้งใจเตือนตัวเองว่า เรานั้นต้องยิ่งแบ่งปันคืนมอบคืนให้กับคนอื่น ให้กับสังคมมากขึ้นกว่านี้อีกหน่อย แต่ต้องเท่าที่เราไหวนะนายยิ้มวันนี้กิ๊บก็เลยให้สัญญากับเด็กๆว่าครั้งหน้ากิ๊บกับบี้จะมาเลี้ยง เค เอฟ ซี และพิซซ่าขนม และไอศครีมให้น้องๆเด็กๆได้ยินดังนั้น ก็ยิ้มกว้างมากตื่นเต้นนอกันใหญ่โบกมือให้บอก bye bye ให้เราและพูดว่าพี่อย่าลืมสัญญานะ ใจกิ๊บฟูมากและตะโกนออกไปว่าพี่ไม่ลืมจ้าเป็นวันเกิดที่อบอุ่นมากจริงๆเสียดายที่เช้าเกินไปลูกๆกิ๊บเลยตื่นไม่ไหวครั้งหน้าต้องพามาสนุกด้วยกันให้ได้ ปลอใครมีจิตศรัทธาอยากช่วยเหลือเด็กๆที่เป็นอนาคตของเราก็สามารถติดต่อมาได้นะคะขออนุญาตเป็นสะพานบุญเล็กๆให้กับเด็กๆที่กินนอนเรียนที่วัดดอนจันทร์ทั้งหมดเลยนะคะสามารถช่วยเหลือได้ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า สาม สี่ หนึ่ง